ก็สวัสดี เพื่อนๆที่รักทุกคน วันนี้ก็ มาเยี่ยมชม ช็อปบ้านสวน ตามสไตล์ BUCK NUT นะครับ เพราะว่า ในงานไม้ ด้ามค้อนเนี่ย ผมใช้ nickname ว่าบักนัทเป็นแบรนด์ นะครับ ก็ หลักๆก็ทำเกี่ยวกับ ด้ามค้อนเป็นหลักเลยนะครับ แบรนด์นี้เกิดมาก็ด้วยด้ามค้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ โดยรวมของช็อปนะครับ ก็จะเป็น นะครับบ้านสวนนะครับ ปลูกมะพร้าว เป็นหลักนะครับ แล้วก็ปลูก มะละกอ ฝรั่งนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ต้นแคนะครับ ส้มโอ ส้มเขียวหวานมะม่วงนะครับ เรียกว่าเป็นสวน ผสมนะครับ ก็หลักๆก็คือ ปลูกไว้กินนะครับ เพราะว่า ทำการเกษตรก็ แต่พอเพียงนะครับ อ่ะวันนี้เรามาเข้าเรื่อง นะครับสำหรับงาน Hand Tool by บักนัทนะครับ นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ในกลุ่ม Convert Hammer Tool นะครับ นะครับ ด้ามค้อน ที่ เราเห็นกันส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นด้ามค้อนแบบทรงนี้ทรงกลมรีนะครับ ซึ่ง นิยมมากในต่างประเทศนะครับ ในบ้านเราเนี่ย จะเห็นเป็นทรง สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม แล้วก็มีความยาวซะมากกว่านะครับ ก็เป็นความถนัดนะครับของ คนไทยเรานะครับ แต่ว่า ส่วนตัวผมนิยมแบบ ต่างประเทศนะครับ เรามองว่ามัน ค่อนข้างจะ ถนัดกระชับมือนะครับ ให้ feeling ที่ดีกว่านะครับ feeling การจับ ที่ดีกว่านะครับ ส่วนใหญ่นะครับผมจะนำ หัวนะครับต่างประเทศทางอเมริกานะครับ กับเยอรมันนะครับเป็นหลักนะครับ มาเข้าหัว ซึ่งวันนี้เราจะมาคุย เกี่ยวกับการทำด้ามค้อนนะครับซึ่ง หลายๆคนอยากรู้นะครับอยากรู้ว่า ทำยังไงนะครับมองเหมือนง่ายแต่ก็ เวลาลงเหลาปฏิบัติจริงนะครับ มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะครับโดยเฉพาะส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ แล้วก็ การถนัดมือนะครับการถนัดมือ วันนี้เราก็จะมาไขความลับกัน อาจจะหลาย สเต็ปหน่อยนะครับก็ ผมก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับก็ติดตามกันในกลุ่มได้นะครับ แล้วก็ คงจะลง YouTube ไว้ด้วยนะครับก็เป็นการเรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์กันดีกว่านะครับก็ นะครับ เน้น ทำแล้วให้มันมีความสุขให้มันสนุกนะครับ เน้นตรงนี้นะครับ ก็เป็นงานอดิเรกที่ยอมรับว่า ก็ทำรายได้ด้วยนะครับ สำหรับ น้องๆที่สนใจ นะครับก่อนอื่น เราจะต้อง รู้จัก ทรงที่แท้ของทาง ของแบบที่เราจะมาทำนะครับ ยิ่งเรามีแบบที่ เขาเรียกว่า มีมาตรฐานนะครับ จะทำให้ เรามีต้นแบบที่ดีที่ จะลอกนะครับที่จะลอกเลียนแบบ ที่จะลอกเลียนแบบ นะครับ เดี๋ยวผมหยิบตัวอย่างให้ดู โดยเฉพาะทรงปกติที่ผมทำเนี่ยจะเป็นทรง True Temper นะครับ True Temper ของสหรัฐอเมริกานะครับ ทรงเนี้ย ผมได้จับด้ามจริงเนี่ยมันค่อนข้างที่มีความถนัดมือ ส่วนตัวมากกว่า ยี่ห้ออื่นๆสำหรับตัวผมนะครับ ก็นิยมเอาตัวเนี้ยเป็นแบบ ก็คือว่า ถ้าเรามีด้ามจริงนะครับ จะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองก็แล้วแต่ เราสามารถที่จะ วางเทียบ ตลอดการทำงานของเรา ตลอดการทำงานที่เราจะทำด้ามเนี่ย เราสามารถวางเทียบโดยที่ เริ่มตั้งแต่ นะครับ วางเทียบ ก็คือว่าเราสามารถจับดูมันได้ตลอดเวลานะครับในขณะที่เราทำ นะครับ หลักสำคัญนะครับ หลักสำคัญ ที่ผมใช้ก็คือ นะครับ อุปกรณ์ที่เห็นบนโต๊ะนะครับ หลักสำคัญเมื่อกี้ที่คุยก็คือ ผมใช้ เวอร์เนียนะครับเวอร์เนีย ในการที่เราจะ สอบขนาด นะครับ สอบขนาดของตัวด้ามค้อนนะครับ สอบขนาดของตัวด้ามค้อน โดยเริ่มตั้งแต่นะครับความยาว นะครับของมาตรฐานก็ประมาณ13นิ้ว นะครับเราต้องวัด13นิ้ว นะครับ เราได้ละ1ความยาวอันนี้เรามาดูมิติอื่นก็คือ มิติของ ความสูงนะครับ ผมวัด3ส่วนเลยนะครับ1สูงของท้ายด้ามนะครับ ท้ายด้ามนะครับด้ามเดิมนะครับโดยเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณ4เซนนะครับ4เซน40มิลลิเมตรนะครับ4เซน ส่วนความหนานะครับความหนาและความสูงความกว้างคือประมาณ30มิลลิเมตรนะครับ30มิลลิเมตร นะครับประมาณนี้นะครับ30มิลลิเมตร นะครับแล้วก็มาวัดส่วนกลางนะครับ จดไว้นะครับ ส่วนกลางด้านสูง33นะครับ ส่วนกว้าง24นะครับเรามาวัดอีกช่วงหนึ่งที่เป็นความสำคัญคือคอมันนะครับ คอคือส่วนที่ เขาเรียกว่าแคบที่สุดนะครับ อันนี้อยู่แค่18มิลนะครับ คอส่วนแคบส่วนสูงนะครับ อันนี้อยู่26มิล อันนี้เราก็จะได้ สามส่วนหลักๆนะครับ คอค้อน ตัวกลางคอแล้วก็ท้ายด้ามนะครับ ส่วนคอค้อนอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องวัด นะครับ เราต้องวัด ซึ่งกรณีเนี้ย เราวัดเพื่อให้รู้ว่า ขนาดด้ามที่เราจะสวมเนี่ย จะประมาณเท่าไหร่นะครับโดยตัวนี้นะครับเป็นของจิมเตนนี่316นะครับ USA คอค้อนนะครับอยู่ประมาณ15 ถึง16 มิลนะครับเฉลี่ย ส่วนสูงนะครับก็จะอยู่ ประมาณ29 มิลนะครับตัวนี้ ของคอหัวค้อนนะครับ ฉะนั้นเราก็จะได้ คอค้อน ตรงเสียบนะครับคอค้อนส่วนกลางแล้วก็ส่วนท้าย อันเนี้ยเราก็ ถ้าจำไม่ได้นะครับต้องจด นะครับเอากระดาษมาสำหรับมือใหม่จดเลยนะครับ จด นะครับจดแล้วก็มีตัวจริง นะครับเป็นแบบข้างๆ คือสามารถที่จะ จับ มาดูได้ตลอดนะครับสามารถมาวัดเราสงสัยแล้วก็จับมาวัด นะครับ นะครับ จับมาวัดก็คือต้องวางไว้ตลอดนะครับ ตอนนี้มาดูอุปกรณ์โต๊ะนะครับ สำหรับท่านที่ ต้องการ hand tool แบบ 100% นะครับก็จะมี ตัวค้อนนะครับค้อนเหล็ก นะครับ ตัวนี้ก็ตัวที่ผมใช้ประจำเพราะว่าค้อนตัวเนี้ย หลักๆคือจะใช้ตอนเกี่ยวกับ ตอกลิ่ม นะครับเพราะว่า เป็นหัวเหล็กใช้สัมผัส กับลิ่มเหล็กนะครับ ตัวนี้จะหลักก็คือจะไปใช้เกือบสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับอัดลิ่มเหล็กแล้วก็ สมัยก่อนเนี่ย ผมใช้กับสิ่วด้วยในบางทีนะครับเพราะว่า ไอ้เจ้าตัวนี้มีคุณสมบัติที่ดีคือหน้ามันแบนนะครับ หน้าแบน ทำให้การสัมผัสสิ่วเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ผมจึงนิยมใช้ตัวนี้นะครับก็เป็นข้อดีที่เราเลือกใช้ค้อนให้มันเหมาะกับอุปกรณ์มันเป็นเหล็กก็จริงแต่มันใช้ได้โอเคครับ แต่ นะครับสำหรับการตอกสีก็จะใช้เป็นค้อนไม้นะครับ ค้อนไม้ ตัวนี้ จากพี่อดิศักดิ์นะครับ ก็เหมาะมือมากนะครับ ค้อนตัวนี้ก็เป็น แก่นไม้พยุงด้ามไม้ประดู่นะครับ แต่ก็ทำได้เหมาะมือผมก็ยังใช้มาทุกวันนี้ราคาดีด้วยนะครับ ใครสนใจก็อุดหนุนพี่อดิศักดิ์นะครับ นะครับที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับ hand tool ก็คือบุ้ง <laughs> ต้องมีบุ้งตัวนี้นะครับเป็นตัวแรกของผมที่ผมใช้มาตอนนี้ปลดระวางไปแล้วนะครับ ในสมัยแรกผมใช้บุ้งนะครับตัวนี้ก็ จะเป็นบุ้งจีนครับบุ้งจีนก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าการที่เราจะใส่ให้ smooth เนี่ยตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า หนามแบบหยาบนะครับเราต้องใช้รุ่นที่เป็นหนามละเอียดมันจะ smooth กว่าครับ ขาดไม่ได้แน่ก็คือตะไบนะครับ ตะไบ ตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนะครับ ผมนิยมใช้2ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเบอร์ กลางๆนะครับกับเบอร์ละเอียดตัวเล็กเบอร์ละเอียดตัวใหญ่เบอร์กลางๆนะครับ ฉากนะครับ ฉากนี้ใช้นะครับไว้สำหรับการตีเส้น การวัดระยะเล็กๆน้อยๆนะครับ ใช้แต่ส่วนยาวเราก็ใช้ตลับเมตรนะครับการวัดที่แรก แล้วก็ ขวานนะครับ ใช้ในการ ถาก ตัดแต่งทรงที่แรกนะครับเขาเรียกว่าถากหยาบพูดง่ายนะครับผมใช้ขวานนะครับนิยมใช้ขวาน ขวานได้มีดได้นะครับ แล้วแต่สะดวกผมชอบใช้ขวานนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่2ที่ผมใช้แล้วนะครับตัวแรกใช้ กาตายเยอรมันอันนี้มาลอง ตาแมวสวีเดนดูนะครับก็ คมมากนะครับ นะครับ ถ้า hand tool ล้วนปุ๊บนะครับมันก็ต้องมีกบ นะครับ กบเพื่อปรับ ให้ได้ไม้ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ ซึ่งเราจะต้องมีการ กำหนดนะครับ กำหนดให้ได้ฉากได้ขนาดของมัน ก่อนนะครับ พูดง่ายให้ได้ระนาบทั้งสี่ด้านความยาวได้ระนาบได้นะครับ จะทำให้เราทำงานได้ ดีออกมาได้ดีนะครับ ก็เรียกว่าตามเศรษฐศาสตร์ตามหลักศาสตร์เลยปรัชญานะครับ เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับถ้าเราปรับไม้ไม่ดีเนี่ยมันทำให้มันเบี้ยวมันเป๋ไปหมดเลยนะครับ นะครับสิ่งที่ เป็นทูขาดไม่ได้นะครับเลื่อยนะครับ ก็เป็นเลื่อย เรียกฟันหยาบครับประมาณ8ฟันนะครับ ตัวนี้ก็ นะครับยาว เข้าใจว่า18นิ้วนะครับผมใช้อยู่ ตัวนี้เป็น สวอนฟิตนะครับเยอรมันเหมือนกันก็ ผมก็ ชอบงานเยอรมัน <laughs> และอยากรู้ด้วยว่าเลื่อยรุ่นเก่าที่มันเก่ามากๆเนี่ย มันโอเคไหมมันใช้ดีไหมนะครับปรากฏว่าดูเหมือนไม่มีอะไรอะแต่ใช้ดีนะครับ คือเหมือนมันไม่น่าจะคมไม่น่าจะการตั้งองศาไม่น่า จะกินดีแต่ดี นะครับ ก็หลักๆนะครับของงานทูก็จะมีเท่านี้นะครับ ถ้าอยากทำให้สวยก็ ถ้าไม่ใช้ power tool เนี่ยก็จะมีง่ายนะครับมีค้อนมีสิ่วมีบุ้งมีตะไบ นะครับมีเลื่อยมีกบ มีดขวานแล้วก็ ฉากนะครับ แล้วก็ สำหรับตัวผม ที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ เวอร์เนียนะครับ เพราะว่าผมทำด้ามแบบละเอียด นะครับ ละเอียดหมายถึงว่า ด้ามที่ผมทำนี่เขาเรียกว่า1ต่อ1นะครับ1ต่อ1อย่างเช่นว่า สัดส่วนของ เจ้าด้ามนี้ มีขนาดมิติเท่าไหร่ก็จะออกมาเท่านั้นเลยนะครับ ส่วนสำคัญก็คือ เวอร์เนียนะครับเวอร์เนีย นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ผมก็เป็นการเริ่มต้น นะครับเริ่มต้นคลิป ที่จะอธิบายคร่าวๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ในการทำด้ามค้อนนะครับ แบบ ที่เรียกว่าน้อยชิ้นนะครับ <laughs> ให้ ทางนี้ก็ทำด้ามออกมาได้สวยนะครับ ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆนะครับ ก็ ยินดีนะครับตอนนี้คลิปแรก ก็หวังว่าคงจะได้มีคลิปต่อไปนะครับ ให้เพื่อนได้สนุกกัน ก็ ไม่ได้เป็นอะไรมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ สวัสดีครับ